สวัสดีนะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Kaibaek Sakura School Channel เย้ วันนี้เราก็จะมาทำตามสัญญานะทุกคนที่เราจะมาตกแต่งสวนหน้าบ้านของเรานั่นเอง นี่หลังจากที่ คลิปที่แล้วเราได้ไปเยี่ยมบ้านของคนอื่นมาแล้วนะแล้วแบบ สวนหน้าบ้านเขาแบบ หน้าแบบน่าทำสวนมากๆมันมีพื้นที่โล่งอะเนาะบ้านหลังนั้นคลิปที่แล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันได้นะเดี๋ยว ขึ้นภาพให้ดูว่าเป็นคลิปไหน เออวันนี้เราก็เลยจะมาตกแต่งให้มันแบบ สวยสวยที่สุด <laughs> สวยเนี่ยที่นี้สวยนะไม่ใช่เละอืม ถ้าพร้อมแล้วตอนเนี้ย Kaibaek มี plan ในหัวหลายรูปแบบมากว่าจะตกแต่งมาประมาณไหนแบบ เออนั่นแหละก็รอดูกันนะทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่า Kaibaek จะเริ่มจากข้างหน้าฝั่งนี้นะให้มันแบบ เห็นไหมมันจะมีแต่สีเขียว เราจะเอาสีอื่นมาแซมสีเขียวตรงเนี้ย น่าจะ ดอกไม้ไหม ไม่ใช่ดอกไม้นี่ วันนี้ก็มาชุดแบบชุด farmer เฮ้ย นี่ดูดีขึ้นมาเลย ดูสวยมาก ส่วนตัวนี้จะ ปลูกเป็นแบบซากุระอืม ซากุระต้นเล็กๆ แป๊บนึงนะทุกคนต้องใช้เวลาในการหานิดนึง ก็เป็นคลิปชิวๆสบายๆต้นเล็กๆอะ อืมประมาณเนี้ย นี่ สีอะไรดีมันเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ อุ้ยสีนี้สวย นี่แล้วเราก็ copy มาเลย นี่นะถ้าใครไม่รู้ว่าแบบ เอ๊ะขี้เกียจเริ่มใหม่อ่ะถ้าใครยังไม่รู้กด copy ตรงนี้นะเดี๋ยวจะวงไว้ให้ มันจะง่ายแล้วเราก็ กดตรงนี้อีกอันหนึ่งมันก็จะมาเลย แล้วก็จัดวางได้เลย ห่างๆหน่อยก็ได้เพื่อโต นี่ สไตล์การแต่งสวนของเราก็ not bad เหมือนกันนะ ต้องเว้นช่องไฟให้ดีๆด้วย นี่ ประมาณพอห้าต้น ห้าต้น ห้าต้นอีกต้นหนึ่ง ให้มันมีแบบความสมมาตรด้วยนี่ แค่นี้ก็ดี แค่นี้ก็สวยนะ เอาจริง อืม ใส่ตรงนี้สักหน่อยดีกว่า เป็นไรดีอะ นี่คืออะไร ทำให้มันแบบสูงๆได้ไหม อุ้ย สวยหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ใช่นี้ ทำเหมือนเดิมเลย copy plate แล้วก็อาจจะย่อส่วน ให้มันแบบ มีความ balance ลงมาตามระดับของเสาสักหน่อย เออ เนี่ย สวย สวยนะ สวยหรือเปล่าไม่รู้ คนก็ตัดสินกันเอาดูนะ ตรงนี้จะทำเป็นทุ่งดอกไม้เลยทุกคน อืม แต่จะเป็นแบบหลากหลายสี เอิ่ม นี่ เอามาหลายๆพุ่มเลย ไม่แต่ แต่ไม่ต้องหนา สักสี่พุ่ม อุ้ย กดผิด เออ แต่สี่พุ่มเนี่ยจะไม่ใช่ดอกไม้สีเดียวกัน ดอกแรกเราดอกสี สีแดง สีแดงน่ากลัวมาก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สีชมพู ไม่ชมพู เออ นี่ นี่ ชมพูแหละ สีม่วงไหม อืม สีม่วงนี้สวย และก็ สีส้ม นี่ สีอันนี้มันมาดูไม่เข้ากันอะ สีแดงดูน่ากลัวไปหน่อยเนาะ เราเปลี่ยนมาเป็นสีอะ เออ นี่ โอ้ สวยมาก ทำให้นึกถึงดอกอะไรรู้ไหม ทำให้นึกถึงดอกกากองอะ ที่มันจะมีหลายสีอย่างเงี้ย อืม สวยมากเลย ชมตัวเอง อวยตัวเองแล้วหนึ่ง อยากเอาเนี้ยออก ทำไงอะ จะทำให้มันเป็นต้นมะ ต้นมะพร้าว แต่เราก็ไม่รู้ว่าต้นมะพร้าวอันไหนอะสิ ใช่ไหม อันนี้คืออะไร เห็ดร้านค้าเราทำคลิปร้านค้ากันไปแล้วเนาะ อุ้ย เออเนี่ย แซมมาสักหน่อยเนี่ย แค่เนี้ย เสร็จแล้ว สวยไหม เนี่ยชอบต้นดอกไม้มาก สวย แค่เนี้ยก็พอแล้วทุกคน ดูดิ เออเนี่ย ใครก็ลองไปแต่งตามกันดูนะ มันจะได้เพิ่มสีสันให้กับบ้านเราบ้าง โอเคนะทุกคน แค่นี้ใครแบกก็ภูมิใจมากแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมกันเลย บ๊ายบาย